เมื่อมีแฟนคลับนะคะ แห่กันมาแน่นสนามบินเลย เพื่อรอต้อนรับแอนโทเนีย โพซิลค่ะ สาวไทยที่สามารถคว้ารองอันดับหนึ่ง Miss Universe สองพันยี่สิบสาม มาครองได้สำเร็จค่ะ เป็นภาพที่ประทับใจคนไทยมากๆเลยนะคะสำหรับการรอต้อนรับกลับบ้านของแอนโทเนีย โพซิลค่ะ เพราะว่างานนี้แฟนนางงามต่างมารอกันแน่นสนามบินสุวรรณภูมิเลยนะคะ เพื่อยินดีกับความภาคภูมิใจในการคว้ารองอันดับหนึ่ง Miss Universe สองพันยี่สิบสาม ซึ่งก็ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ในรอบ สามสิบห้า ปีเลยค่ะ ที่ประเทศไทยเข้ารอบลึกที่สุดโดยสาวแอนโทเนียเนี่ยได้สวมใส่ชุดไทยราชนิยม ก่อนจะออกมาเผยความรู้สึก และขึ้นรถหรูเปิดประทุนแห่ฉลองกลางกรุงเลยค่ะ
บรรยากาศวันนี้นะคะ คือแอนจริงๆแอนช็อกเพราะว่าตั้งแต่แอนออกมาจากเครื่องแล้วมีคนมาต้อนรับเยอะมากเลย ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ มาต้อนรับแอนกลับมาบ้านแล้วแอนแบบตื้นตันใช่ไหมคะภูมิใจแล้วก็ happy มากๆค่ะ เหมือนไม่ได้ยินอะไรเลยในเวลาที่จับมือเขา แล้วตอนที่ได้ยินแบบคนกรี๊ดคือมันเหมือนหูดับอะรอรอให้เขาพูดว่าไทยแลนด์นางงามจากว่าไม่ได้เป็นจุดสุดท้ายของเรา เราก็ต้องโอเคเหมือนที่แอนได้บอกว่าเสมอว่า ถ้าเราไม่ชนะเราให้เป็นบทเรียนรู้ ให้เราพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นทุกวัน ไปหาความฝันอีกอันหนึ่งก็ได้ เราไม่ต้องอยู่ตรงนี้